สวัสดีครับ น้องเปิ้ลจากบริษัทสายวีซาวซิสเต็มนะครับ ครับวันนี้ก็จะนำเสนอเป็น soundbar ของ JBL นะครับ Cinema SB 170นะครับ ก็สำหรับห้องเล็กๆนะครับ ที่save งบนิดนึง แต่ว่าต้องการพลังเสียงหรือว่ามิติเสียงนะครับ ที่ให้เสียงที่เรา ดีกว่าการใช้เสียงจากทีวีโดยตรงนะครับ ก็จะได้ความรู้สึกกว่านะครับดูหนังจะสนุกขึ้นนะครับ ฟังข่าวหรือจะดูหนังหรือจะฟังเพลงก็จะสนุกขึ้นนะครับ มีบลูทูธตัวนี้เราจะมีบลูทูธในตัวนะครับ สามารถที่จะ connect กับโทรศัพท์เราเข้าบ้านมาเราก็สามารถจะเปิดเพลงจากมือถือนะครับเราใช้ลำโพง soundbar JBL ตัวนี้เป็นตัวขยายเสียงนะครับ ก็จะได้มิติเสียงได้ความรู้สึกนะครับ ในนี้มันมี preset ที่ทาง JBL เซตไว้ก็คือจะเป็น New New ก็จะเป็น ฟังข่าวดูข่าวนะครับ หรือจะเป็น Music นะครับ character เสียงเพลง หรือจะเป็น Movie ดูหนังนะครับแล้วจะมี Voice Voice นี่จะเป็นฟังก์ชันสำหรับท่านที่ต้องการความชัดเจนของเสียงพูดนะครับ character หรือบทสนทนาจากภาพยนตร์ คือไม่เน้นเรื่องของเสียง เสียงเบสเสียงนู่นนี่นั่นแต่เน้นเรื่องเสียงพูดต้องการความชัดเจนของเสียงพูดนะครับ ก็จะกดไปที่ voice นะฮะเราจะมี HDMI ARC นะครับ เป็น Audio Return Channel คือเป็นการย้อนกลับของระบบ HDMI นะครับ สัญญาณจาก เสียงจากทีวีก็จะกลับมาที่ soundbar นะครับ แล้วก็จะมี Optical นะครับ ก็จะเป็น Input สัญญาณเสียงจากทีวีจะ กลับมาที่ soundbar เหมือนกันด้วยสาย Optic นะครับ ก็จะมีปิดเปิดได้ สามารถที่จะ ปิดเปิดเสียงได้นะครับ power นะ มาดูนะมีอะไร ก็มีสาย AC นะครับ AC cord เยอะแยะเลยนะครับ ตัว soundbar นะฮะ Dolby Audio นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าขนาดกำลังดีกระทัดรัดนะฮะ น่ารักน่ารัก นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เนี่ยช่อง HDMI input ช่อง Optic input นะครับ มีสวิตช์ AC cord ไฟ AC สามารถจะแล้วก็มีน่ารักมากคือเขาแถมไอ้ชุดนี้มาให้ที่แขวนให้ ยึดกับผนังเนี่ยเรายึดกับผนังนะครับ ยึดกับผนังโป๊ะแล้วก็ใส่เดือยนี้เข้าไปในช่องนี้ เดี๋ยวเราถอดลำโพงนี้เราถอดขอโทษเราถอดน็อตตัวนี้ออกเราใส่นี้เข้าไป แล้วก็ไปเกี่ยวนะเอาไปเกี่ยว นะครับไปเกี่ยวมันก็จะเกี่ยวเป็นลักษณะการเกี่ยวก็เกี่ยวแบบนี้ นี่บาร์ก็จะมาเกี่ยว นะครับสวยเลยสามารถที่จะติดผนังได้นะครับ เป็น wall plate นะฮะ อันนี้ซับวูเฟอร์แยกอันนี้ซับวูเฟอร์แยกนะครับอันนี้ซับ วูเฟอร์แยก 230 วัตต์ พลังเสียงก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับห้องเล็กๆนะครับ จะเป็นยิงล่างนะฮะ ตัวนี้ sub ยิงล่าง น่ารักน่ารักนะครับ sub ยิงพื้น ในชุดนะครับก็มีแถมมาแล้วก็คู่มือ ครับ Cinema SB 170 ก็ ราคาน่ารักน่ารักกับห้องเล็กๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียง Cinema SB 170 กันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ